คุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวดีกันบ้างนะคะ ทางคปภ.ค่ะ ก็มีการออกคำสั่งไปถึงนายทะเบียน บอกว่าอนุโลมให้บริษัทประกันภัยจ่ายค่ารักษาพยาบาล แล้วก็เงินชดเชยรายวัน ตามเงื่อนไขที่กำหนด กรณีผู้เอาประกันรักษาตัวแบบ HI หรือว่า Home Isolation ในระยะเวลา 2 เดือนนะคะ หวังที่จะลดข้อพิพาทระหว่างบริษัทกับผู้เอาประกันแบบเจอจ่ายจบค่ะ นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยบอกว่าคปภ.ประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาข้อยุติกรณีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าชดเชยรายวันให้กับผู้เอาประกันภัยที่รักษาตัวนอกสถานพยาบาลรวมทั้ง HI หรือว่า Home Isolation โดยที่ประชุมเห็นชอบตรงกันนะคะบอกว่าที่จะอนุโลมให้มีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นแต่ไม่เกินวงเงินสิทธิความคุ้มครองผู้ป่วยนอกหรือว่ากรณีกรมธรรม์คุ้มครองค่าใช้จ่ายผู้ป่วยในแต่ไม่เกิน 12,000 บาท ส่วนการจ่ายเงินชดเชยรายวันหรือว่าค่าชดเชยรายได้จะจ่ายเฉพาะผู้ที่ถือกรมธรรม์ที่มีผลการตรวจ RT-PCR แล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงถามว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีใครบ้างอย่างเช่นคุณผู้ชมเราขึ้นตรงหน้าจอให้แล้วนะคะแคปภาพไว้ได้ก็จะมีตั้งแต่เป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีมีโรคปอดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคตับโรคเบาหวานภาวะอ้วนก็รวมด้วยรวมทั้งภูมิต่ำอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดเข้าเกณฑ์เนี่ยก็สามารถที่จะมีการจ่ายค่าชดเชยให้ซึ่งจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแต่ไม่มีสถานพยาบาลรองรับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องทั้งนี้ทางคปภ.ค่ะก็จะออกคำสั่งให้นายทะเบียนเพื่อให้มีผลบังคับใช้เป็นเวลา2 เดือนแล้วก็จะมีการติดตามพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์ดังกล่าวเป็นระยะต่อไปโดยคาดหวังให้การออกคำสั่งในครั้งนี้จะช่วยลดข้อพิพาทแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของผู้เอาประกันภัยนะคะซึ่งก็มีการประกาศบอกว่าจะมีการชดเชยให้ตั้งแต่ผู้ที่ติดโควิดเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วพฤศจิกายนนะคะ1พฤศจิกายน 2564 ยาวมาจนถึงพฤษภาคมปี 65 ปีนี้
ครับ